<laughs> จังบ่ กลับมาดูอีกครั้งครับกลับมาดูที่เราติดไปเมื่อตอนต้น ต้น กลางๆจำไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้คือจังที่ผมเจอลมหัวกุดนั่นแหละ นะครับทีนี้ก็เลยมาดูว่า ถึงไหนแล้วนะครับการสูบน้ำผ่านไป ก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องนะครับมี คลองนะครับมีน้ำแล้วนะครับแล้วก็ปลูกของเต็มเลยนะครับแล้วก็ตะตะกร้าที่เพิ่นมาตอนนั้นมาทำ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับแต่ไม่ไม่นานนะครับ <laughs> มาดูแล้ว นะครับเป็นยังไง น้ำเต็มนะครับ นี่เป็น คำโจทย์ตอบคำถามว่า สามารถที่จะทำนาได้ไหมนะครับตัวนี้เป็นชุดสองแผงท่อออกหนึ่งนิ้วครึ่ง นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ดูดไม่ลึกครับดูด เท่าไหร่ สิบสองเมตร หรือสี่ สี่สี่สิบหกประมาณนี้นะครับ เออตอนนี้ก็ เอาผมใส่กุญแจให้เราเลยเนาะ เป็นชุดสองแผงที่ทำให้ เครื่องมือช่างเราตีลังกาก่อน <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ยังสูบอยู่นะครับยังไม่ได้โทรหาพี่วันนะครับ เป็นของพี่วันบ้านโนนสะอาด บ้านธาตุจอมศรีครับ นี่แหละบ้านลุงโหมเขานี่แหละ อ่าสองหน้านี่คนละเจ้านะครับแต่ว่า เป็นเป็นหน้าน้ำกันนะครับให้เจ้าหน้านี่ เป็นผู้ดูแลให้นะครับ ของพี่วันพี่วันก็อันนี้มันก็บ่ค่อยได้อยู่เบิ่งก็เลยให้ ให้หน้าเนี่ย ให้หน้าเนี่ยเป็นเพิ่นเบิ่งหน้านี่ให้นำนะครับเป็นเพื่อนบ้านกัน ครับ ตอนนี้เราก็มาขุด เอ่อ เฮ็ดหยังก็ลวดน้ำจักกันไว้นะครับตามคำแนะนำแต่ว่ากันยังบ่ได้ดอกกันงัวกันควายได้กันคนบ่ได้นะอันนี้คือตะกร้าที่เพิ่นจะเฮ็ดไปถึง นู่นนะครับ อืมที่เพิ่นกันด้านนี้ดำน้ำกันนะครับโอ้โห ก็บอกตามตรงเลยเนี่ยคือเป็นสภาพที่ฝนเมื่อท่านตกมานะครับ นี่ก็ล่อเขาอยู่ว้าโถ เต็งได้ละสิ เออ ยังวะ เขาถือหมองน้ำดีเนาะ อันนี้เป็นห้าร้อย ห้าสิบวัตต์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ท่อออก นิ้วครึ่งนะครับท่อออกนิ้วครึ่ง เป็นชุดตัวดูดน้ำตื้นนะครับได้น้ำเยอะนะครับ เยอะบ่เยอะกับเปิ้งเอารู้สึกจะสอดปุ่นเลยเห็นว่าสิ ปุ่นอ่ะแม่เห็นหอดหน้าอยู่นะ อ้าวโถ ก็ตกลงมาเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ตามสภาพเนี่ยครับ คือตกขันตกมากก็คือแห้งๆแบบนี้ แต่เนี่ยคือ ปล่อยลงใส่ตะกร้าเพื่อจะดำตัว ก็คาดว่าฝนเดือนมิถุนาสิมาหลาย ก็สิได้ดำอยู่นะครับดำแล้วก็สิได้ใส่ตัวนี้ละเลี้ยงไว้เลยอัดเต็มที่นะครับ โอ้ย ทอสองเลย เห็นบ่ ทอสองนิ้ว แต่ว่าออกมานิ้วครึ่งเพิ่นก็ไปแปลงนะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ที่เห็นนั่นคือของนาแปลงใหญ่นะครับสิบแผงเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นท่อเดียวกันนี่แหละ เป้งหากันเลยวะสอง สองธง ไอ้ผู้นี้เป็นผู้เฝ้า โอ้ นี่แหละเครื่องมือสร้างผมก็ตกลงนี่แหละ <laughs> ปุ่มเลย <laughs> ร่มหัวกูดผัดนะครับ สุดยอดไหมครับ เต็มนะครับตอนนี้คือคือตรงนี้คาดว่าน่าจะไม่ใช่น้ำฝน <laughs> คือสิว่าแม่นน้ำฝนแน่นอนนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เออ สุดยอดสุดยอด